ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าไม่สว่างฟ้ามืดฟ้ามัวอากาศหนาวเย็นวันนี้ค่ะ แต่คุณแม่ ถ่ายคลิปผ้าไหมมือสองคุณแม่รอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะผืนนี้ราคา500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายดอกมะลินะคะ500 บาทค่ะ ค่ะมีตำหนิไหมเอ่ย ค่ะไม่มีนะคะ500 บาทค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางถึงเป็นผ้าเก่าก็สวยนะคะ ค่ะอยู่ที่500 บาทค่ะรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษเลยนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโปรรอบโยนค่ะ500 บาทค่ะ สวยแจ่มทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ500 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ500 บาทเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็500 บาทค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยนะคะลายตัดกางเกงก็งามนะคะ ค่ะ500 บาทนี่ค่ะไปตัดค่ะเป็นผ้าเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะผ้าผืนนี้เต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะผ้าเต็ม2 เมตรค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะผ้ามือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไม่ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางนะคะคุณแม่เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะแล้วก็มา ทำงานเป็นครอบครัวค่ะ ค่ะมาผ่านการซักค่ะมาซักมารีดค่ะและซักก็ไม่ได้ซักเครื่องค่ะจะนั่งซักทีละผืนละผืนนะคะเพราะว่าผ้าไหมถ้าลงเครื่องมันจะตายด้านค่ะ หมดราศีไหมเลยนะคะถ้าลงเครื่องนะคะต้องซักมืออย่างเดียวค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะชุดนี้500 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางลายราชวัตรค่ะ ค่ะ500 บาทผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะเป็นผ้าแบบพวกผ้ายกขีดค่ะลายราชวัตรค่ะ ค่ะผ้ายกขีดนะคะ ค่ะราคา500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ500 บาทไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเอาไปตัดกางเกงค่ะตัดกางเกงขาตรงนะคะ ค่ะสวยมากค่ะราคา500 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะราคา500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจาง500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทนะคะไปตัดเสื้อตัดกางเกงค่ะตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยค่ะ500 บาทผืนใหญ่ผืนกว้างไม่มีตำหนินะคะ ค่ะแต่เป็นสีธรรมชาติค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทเป็นผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจ ช่วยคุณแม่นะคะคุณแม่ยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยนะคะ ค่ะช่วยคุณแม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะคลิปนี้นะคะ500 บาทค่ะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะรอบพิเศษนะคะ500 บาทค่ะ เก็บผืนนั้นมาเก็บผืนนี้มาเป็นราคา500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็500 บาทช่องทางน้ำไหลค่ะผืนไม่ใหญ่นะคะผืนนี้นะคะค่ะคนตัวเล็กค่ะคนตัวเล็กก็ทำผ้าผืนเล็กนะคะ ค่ะไม่เต็ม2 เมตรค่ะจะประมาณ1.70 เมตรค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดยาวชุดเดทค่ะหรือจะไปให้ลูกให้หลานนุ่งก็ได้ค่ะ500 บาทค่ะ ค่ะนี่เป็นผ้าตัดสำเร็จนะคะตัดสำเร็จแต่เป็นเอวยืดนะคะ ฝั่งทางสุรินทร์ทางอำเภอสังขะนี้ค่ะ จะเป็นตัดผ้าแบบเอวยืดนะคะแต่ตัดป้ายค่ะ ค่ะเอวยืดนะคะราคาอยู่ที่500 บาทนะคะสวยงามมากค่ะ คุณแม่ใส่ก็พอดีค่ะคุณแม่ใส่ลองดูค่ะเอวยืดแบบนี้ค่ะ ค่ะราคา500 บาทค่ะสวยงามมากค่ะ500 บาทนี่ค่ะสวยค่ะ ค่ะ500 บาทนะคะเป็นเอวยืดนะคะตัดป้ายมาแล้วก็เอวยืดท่านไม่ใส่ซิปค่ะ ถ้าท่านบอกว่าถ้าเอวยืดเนี่ยค่ะเวลาเราอ้วนมันก็ขยายออกไปตามรอบไซส์ของเอวของเรานะคะ ค่ะ500 บาทสภาพดีสภาพใหม่ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สภาพดี คุณแม่เอาไว้นุ่งสะบ้อนี่ ค่ะหมายเลข25นะคะขอนะคะเป็นเอวยืดนะคะตัดป้ายสำเร็จนะคะเป็นเอวยืดค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่500 บาทค่ะ คุณแม่เอาไว้ใส่แล้วนี่ผืนนี้นี่มันนิ่มมากค่ะนิ่มแล้วก็เป็นลายเก่าลายคนแก่คนเฒ่าคนแก่ใส่ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็เปลี่ยนผ้าใส่อยู่ประจำนะคะวัยของเราอายุหลักของเรา60ขึ้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าใส่เปลี่ยนลายใส่ค่ะ ค่ะ500 บาทค่ะ สวยงามมากเลยค่ะแต่ละผืนเนี่ยค่ะ500 บาทนี่ค่ะ ค่ะผืนปกติ700 บาท700ไม่ขายนะคะมาขาย500นะคะ ตัวนี้ป้ายมาก็เป็นตะขอติดนะคะนี่ก็500 บาทค่ะ เอว32นะคะนี่ก็500 บาทค่ะนกยุงลำแพนนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะเป็น ค่ะเอว32นะคะติดตะขอค่ะป้ายมาแล้วก็ติดตะขอนะคะ ค่ะนี่ก็500 บาทค่ะ ค่ะ500 บาทนะคะถ้าคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะนี่ก็500 บาทนะคะ ค่ะเป็นเอวยืดนะคะกระโปรงเอวยืดนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะพร้อมใส่นะคะ500 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้า เอวค่ะเอวยืดค่ะเป็น ยืดค่ะผ้ายืดสม็อกนะคะที่เอวนะคะสวยนะคะ ค่ะ500 บาทค่ะ เป็นสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะสีน้ำทะเลใส่ออกไปทำงานก็ได้นะคะพวกราชการนะคะสวยนะคะ500 บาทค่ะ ค่ะไปตัดแล้วถ้าตัดก็500-600แล้วค่ะทั้งผ้าไหมก็500 บาทพอซื้อจ้ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ